เป็นนั้นว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยายยายูเคครัวทำเองกินเองวันนี้ จะชวนเพื่อนๆมาทำสกอนลูกเกดนะคะ สโคนลูกเกดทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ มาทำกันเลยค่ะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปเลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ยายจะใช้เป็น ยายซื้อที่นี่ยายจะใช้เป็นแป้งตัวนี้นะคะ สามารถทำเป็นเค้กได้แล้วก็สกอนได้นะคะ แล้วก็ยายจะใส่ น้ำตาลนะคะ ผงฟูนะคะ แล้วก็ เนยเค็มค่ะ ยายใช้เป็นเนยเค็มนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าในเกลือเค็มเนี่ยในเนยเค็มเนี่ยเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้วเราก็จะมา ขยำเขา ให้เขาเข้ากันกับเนยนะคะ ขยำขยำเนยก็จะอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ แต่ว่าก็ยังคงความเย็นอยู่นะคะ ไม่ถึงกับให้เขาเป็นแบบเละๆนะคะ อัตราส่วนต่างๆยายจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ วิธีทำก็ทำไปพร้อมกันนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไข่ไก่ยายจะใช้อยู่ที่2ใบนะคะ 1ใบเอาไว้นวดกับแป้งนะคะ แล้วก็อีก1ใบเอาไว้ ทาหน้าก่อนอบนะคะ เราจะไม่นวดเขาแรงมากนะคะ แล้วก็ใส่นมลงไปนะจ๊ะ เราจะขยำเขา แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ ลูกเกดลงไปนะจ๊ะ นวดให้เขา เข้ากันเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะนำมาคลึงกันนะคะ นี่นะคะ ง่ายมากๆ ง่ายที่สุดเลยนะคะ สโคนนี่นะคะ อบร้อนๆ ทานกับชากาแฟนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครไม่มีเตาอบนี่ก็มีเตาอบลมร้อนก็สามารถ ใช้เตาอบลมร้อนได้เหมือนกันนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงนวลแป้งนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะมาขึงแป้งกัน แล้วก็มา ตัดเป็นก้อนกลมๆนะคะ ยายก็ใช้สากขึงเลยนะคะ เรามาดูความหนาตามที่สโคนที่เราต้องการว่าจะให้เขาหนาแค่ไหนนะคะ เราจะให้เขา บางหรือหนา ยายจะใช้เป็นแบบนี้นะคะ ยายจะทำแบบนี้เป็นข้อมือหนึ่ง เท่านี้นะคะ วัดแค่นี้นะคะ หรือใครจะให้เขาสูงขึ้นก็ตามลำดับมือเลยค่ะ ก็ถ้าใครไม่มีพิมพ์หรืออะไรที่จะกดนี่นะคะ ไม่ต้องไปยุ่งยาก คือไม่ต้องไปหาซื้อให้มันสิ้นเปลืองนะคะ เราก็จะมาใช้แบบแก้วนี่กดลงไปเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ ชิ้นที่สองนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็มารวมแป้งเขา อีกรอบนะคะ ความหนาก็เท่าเดิมเลยค่ะ โอเคนะคะ ยายจะทำให้เขาฟูหนาขึ้นมาสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่า อยากจะตอนแรกที่ยายทำคลิปแรกที่ยายทำเป็นสกอนชีสนะคะ ก็จะให้เขาบางนิดนึง แต่รอบนี้ยายอยากให้เขาขึ้นหนาฟูนะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณ 7 ชิ้นนะคะ ถ้าทำชิ้นที่ไม่หนาก็จะได้อยู่ 12-15 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาไข่กับเนยผสมกันนะคะ เนยก็เอาไปเข้าไมโครเวฟหรือเอาไว้อุณหภูมิห้องให้เขาเนยเขาละลายนะคะ จะได้ทาหน้าขนมเราง่ายๆค่ะ ใช้ นมผสมกับไข่แดงก็ได้นะคะ แต่ว่ายายจะใช้เนยเพื่อที่จะให้ สกอนมีความหอมของเนยเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรานำไปอบกันเลยนะคะ อบอยู่ที่อุณหภูมิ 175 องศานะคะ พัดลมบนล่างนะคะ อบประมาณ 15-20 นาที นี่ก็ดูด้วยว่าเตาอบของแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ ต้องเช็คด้วยนะคะ 15 นาทีเราก็เช็คได้นะคะ ถ้าเขาขึ้นฟูหรือว่าสีเขาเปลี่ยน สีเขาเข้มขึ้นก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก่อนจะอบนี่ก็อุ่นเตาไว้ก่อนด้วยนะคะ ไปค่ะแทนสโคนของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นนั้นว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทานกับน้ำชากาแฟไปตามเรื่องนะคะ วันนี้นะคะยายก็จะมาทานกับ แยมส้มนะคะ แล้วก็ครีมนะคะ หอมมากเลยค่ะ อันนี้เราสามารถทานได้อุ่นๆเลยนะคะ ไม่ต้องปล่อยให้เขาเย็นก็ทานได้นะคะ หรือ จะปล่อยให้เขาเย็นค่อยเก็บเข้ากล่องไว้นะคะ เราสามารถทิ้งไว้ข้างนอกได้ 3-4 วันเลยนะ ถ้าที่เมืองไทยนี่ถ้าซื้อทานที่ร้านเบเกอรี่นี่ก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะ อยากจะทำกับทานกับครีมนะคะวันนี้ แยมส้มนะคะ มีเปลือก มีผิวส้มด้วย เป็นไงมั่งเอ่ย ง่ายมากๆเลยนะคะ ลองไปทำทานกันนะคะ นี่ อยากจะชิมคำนึงนะคะ ชามิ้นท์นะคะ ชื่นใจมากเลย โอเคนะคะ ลองไปทำทานกันนะคะ ง่ายมากๆเลย สำหรับวันนี้ยายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบคลิปยายอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย